ทักทายในมื้อที่บ่มีแสงแดด มีแต่สายฝน หมอกฝน ตั้งแต่มื้อคืนจนฮอดยามมื้อเช้า ก็เลยพามาเบิ่งว่าของเฮาเฮ็ดหยังแหน่ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้า เอาเพิ่นไว้จั่ง เริ่มแต่ตื่นครับ ก็ปล่อยเพิ่นขึ้นมาตักขี้เมี้ยนขี้เมี้ยนเยี่ยวให้เพิ่นแล้วก็ปล่อยเพิ่นย่างพักผ่อน เพิ่นก็สิ บางตัวก็เล็มหญ้า บางตัวก็นอนเล่นนำบ่อโคลนบวกตม เพิ่นก็เล่น เพิ่นก็พักผ่อนของเพิ่น เมื่อคืนนี่ก็สิมียุงกัดแหน่ เพิ่นก็สิได้นอนบ่เต็มอิ่มมา เพิ่นก็สิมานอนยามมื้อเช้านอนพักผ่อน เทิงมื้อคืนนี่เพิ่นก็ตื่นขึ้นมากินหญ้านะครับเนาะ บางตัวก็ได้ ส่วนควายหนุ่มครับ ควายหนุ่มของเฮาสิมีสองตัว สองตัวก็สิได้ผูกเพิ่นไว้คนละมุมคนละแจนะครับ เพราะคันปล่อยบ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นสิหยอกกัน หยอกกันแล้วปัญหาที่ตามมาก็คือมันสิเป็น มีบาดแผล มีร่องรอยการเสียหายของขนของผิวหนัง ก็สิงาม ก็กรณีนี้ก็คือเฮาเลี้ยงเพื่อเข้าประกวดเนาะ ก็เผลอบ่ได้หั้นนะครับ ก็เลยต้องดูแลกันดีจักหน่อย เฮาผูกเฮาล่ามเพิ่นไว้ เพิ่นก็สิบ่ไปหยังนะครับ ก็สิดูดดินซนดินอยู่จั่งซั้นล่ะ แต่ละตัวก็ได้ บางตัวก็เบื่อเล่นแล้วก็มาหาเล็ม ย่างผ่อนคลายเพิ่น ย่างแหน่นอนแหน่ จนฮอดเวลาประมาณสัก พุ้นละ สวยจักหน่อย ประมาณสัก 8 โมง 9 โมงครับผม เฮาก็สิเริ่มสัก 10 โมงครับ เฮาก็สิปล่อยเพิ่นลงไปประมาณ 10 โมงครึ่งครับผม ปล่อยเพิ่นลงไปอาบน้ำ ไปขี้ไปเยี่ยวอีกเด้อครับ บาดนี้ เข้าห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเพิ่นสิขึ้นมา เข้าบล็อกไผบล็อกมัน แล้วก็เพิ่นก็สินอนพักผ่อนตามช่องไผช่องมันนะครับ นอนเคี้ยวเอื้องนะครับ ย่อยอาหารในลำไส้เพิ่นนะครับ สำหรับคอกควายของเฮานะครับ ก็นี่นะครับ เป็นคอกควายเล็กๆนะครับ ที่เลี้ยงควายก็พอได้ไปประกวดไปร่วมงานนำเพิ่น มีความสุขสนุกม่วนกับทีมงานเลี้ยงควายนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ผมก็สิขอหยุดการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ สำหรับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ให้ติดตามนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ สิเอามาลงมาเว้า พอได้เว้าได้คุยกันกับพี่กับน้อง ขอบพระคุณหลายๆครับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ติดตามต่อไปเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมีอิหยังมาเว้าสู่กันฟังหลายๆแนว เพื่อเป็นความบันเทิง ขอบพระคุณหลายๆครับ